สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศขนานแข็งนะคะ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่แผนกวิชาการบัญชีค่ะ ระดับชั้น ปวชสามทับหนึ่งนะคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพโพนทองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ซึ่งความหมายของมันนะคะ ก็คือการจดบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่ายในกิจการร้านค้า เพื่อแสดงเงินเข้าออกในร้านนะคะ และสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการเงิน รวมไปถึงการยื่นภาษีอีกด้วยนะคะ ซึ่งบัญชีรายรับนะคะ ก็หมายถึงเงินหรือรายได้ที่เข้ามาจากการทำธุรกิจนะคะ รวมไปถึงการทำประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่มาจากการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรายจ่ายค่ะ ซึ่งรายจ่ายนะคะ ก็คือเงินที่ถูกจ่ายออกไป เพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนขายหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ที่เรียกง่ายๆว่าเงินที่จ่ายออกไปนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งหลายคนก็จะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะ ส่วนมากนะคะ ที่เป็นร้านค้านะคะ จะมักขาดทุนไม่รู้ตัวนะคะ โดยที่เราไม่รู้สาเหตุของการเข้าออกของเงินนะคะ จึงทำให้การควบคุมเงินเข้าออกในร้านนั้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ การที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็จะเป็นการช่วยให้เราได้เห็นเงินเข้าออกนะคะ เมื่อเราได้เห็นบัญชีนั้นในแต่ละเดือนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้เราสามารถกำหนดทิศทางของร้านและบริหารการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการทำบัญชีร้านค้านะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ สามารถรับรู้รายรับรายจ่ายของตัวเองนะคะ และก็สองนะคะ สามารถใช้เป็นข้อมูลสำหรับยื่นกู้กับสถาบันการเงิน สาม นะคะ สะดวกต่อการจัดภาษีในอนาคตค่ะ และ สี่ นะคะ ยังสามารถกำหนดทิศทางแผนการดำเนินงานและการตลาดของร้านได้นะคะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยชน์นั่นเองนะคะ ยังมีประโยชน์อีกเยอะมากมายเลยค่ะ ที่ทุกท่านจะได้รับกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ค่ะ และเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ร้านค้าร้านกอค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะก็จะมีเงินเดือนนะคะ ก็คือการที่ขายได้นะคะ อยู่ที่สรุปอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ โดยที่ก็จะมีค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคนะคะ อย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็จะมีค่าเช่าห้องนะคะ ก็คือจะเป็นค่าเช่าของร้านค้านะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ โดยที่เราก็จะมีสรุปนะคะ รายรับอยู่ทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาท รายจ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ และดิฉันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ตั้งใจฟัง อย่าลืมไปทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อาชีวะโชว์พราว มานีมีข่าว เข้าถึงทุกวัย ใส่ใจข้อมูล เป็นศูนย์แนะนำ